สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตรกูลชัยในรายการเจียดเวลาหาสุขครับพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เจียดเวลามาสักครึ่งชั่วโมงนะฮะมาพูดคุยกันมาฟังเรื่องราวแบบนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณผู้ชมเองครับวันนี้คำถามคือเกิดเป็นลิงหรือเป็นคน
อืม
อยากเกิดเป็นลิงหรือเป็นคนเป็นคนสิครับ
จ้ะ พี่แอดคิดว่าพี่แอดเป็นคนเหรอเนี่ย
เป็นคนที่เกิดปีลิง ใช่ไหม
พี่ถามว่าพี่แอดเอาไม่เกิดปีเลง
พี่เห็นผมเป็นลิงเหรอครับพี่ไก่เห็นผมเป็นลิงเหรอครับหรือว่าไงผมก็นั่งนิ่งๆแล้วนะฮะ
ประมาณไหม เนี่ยคนส่วนมากจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าหรือในสายตาของพระพุทธศาสนา
ครับ
พระพุทธศาสนาไม่มีสายตาหรอกเป็นคำพูดของพี่เพื่อให้เข้าใจอะนะ
ครับ
เราเนี่ยเป็นลิง
ทุกคนเหรอฮะ
ทุกคน เดี๋ยวก็กระโดดไปตรงนู้นเดี๋ยวก็กระโดดไปตรงนี้เดี๋ยวก็จะอยากกินไข่เจียวเดี๋ยวก็อยากกินไข่ลวก
อ้าว บางคนอาจจะบอกกระโดดยังไงก็อยู่เฉยๆเนี่ยสำรวมอยู่นั่งนิ่งๆนะนั่งนิ่งๆด้วยนะนิ่งๆนะ
สำรวมอ่ะ นั่นแหละยิ่งนิ่งยิ่งเห็นนะว่าลิงอ่ะถ้าไม่นิ่งไม่เห็นค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลิงไปซะแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าผสมเป็นตัวเดียวกันไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราเป็นลิง
ครับ ก็ยังเห็นว่าลิงเหรอฮะ ครับ พี่ไก่หมายถึงเราดูภายนอกดูกายข้างนอกนั่งนิ่งๆเนี่ยแต่ใจข้างในไม่นิ่งนี่เหรอฮะ
พี่พูดถึงสภาวะของการที่เราเป็นคนที่กระโดดไปกระโดดมา
สภาวะยังไงครับ ครับ
เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเดี๋ยวก็ไปคิดเรื่องนู้นเดี๋ยวก็ไปคิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะอยากทำนู่นเดี๋ยวก็จะอยากทำนี่
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวก็จะอยากดีเดี๋ยวก็จะอยากชั่วอะไรแบบนี้คำว่าเดี๋ยวก็จะอยากดีเดี๋ยวก็จะอยากชั่วเนี่ยบางครั้งเราอาจจะฟังแล้วเหมือนกับเป็นเรื่องที่ พูดเป็นสร้อยไปหรือเปล่าอะไรทำนองอย่างนี้แต่จริงๆแล้วไม่
จริงเหรอ ครับใครจะอยากชั่วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ความชั่วเนี่ยมันอาจจะเป็นภาษาที่แรงไงคะพี่แอดแต่บางครั้งเนี่ยแค่เราทำอะไรไม่เหมาะสมเนี่ยในสายตาของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีละเป็นเรื่องชั่วละ
ครับ ครับ
อย่างบางครั้งเราตบยุงตุ๊บเนี่ย
ครับ
เราอาจจะคิดว่าการตบยุงไม่ใช่เรื่องชั่ว การฆ่าสัตว์ไม่ใช่เรื่องชั่วเพราะว่ามันตัวเล็ก
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เป็นสัตว์ที่มาทำความอึดอัดรำคาญให้เรา
อ๋อบางทีมากัดเรากินเลือดเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่และเราก็อาจจะเป็นโรคอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ในรากของจิตจริงๆเนี่ยมันมีโทสะเข้าไปอยู่ในนั้นเมื่อไหร่ที่มันมีโทสะเข้าไปอยู่ในจิตเราเนี่ยมันก็เป็นจิตของคนที่
ครับ
มีสภาวะของความไม่ชอบใจ มันก็ชั่วแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากจะดีอยากจะชั่วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาเดี๋ยวเราก็ดีเดี๋ยวเราก็ชั่วอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะคิดว่าเราอยู่นิ่งๆแล้วดีแล้วสำรวมแล้วแต่ว่าแท้จริงเราคิดฟุ้งซ่านไปนู่นไปนี่กระโดดไปกระโดดมาอยู่เสมอ
คือการจะอยู่นิ่งได้เนี่ยมันไม่มีทางอื่นนะพี่แอดนอกจากการ
ครับ
เทรน
ปฏิบัติเนี่ยฮะ
ฝึกฝน การ
ครับ
ฝึกจะนิ่งเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านให้ฝึกเพื่อที่จะนิ่ง
อืม ครับ
นิ่งทำไมนิ่งเพื่อจะได้เห็น
มีประโยชน์อะไรใช่ไหมฮะครับ
ใช่นิ่งเพื่อที่จะได้เห็นพอเห็นแล้วเนี่ยมันจะได้รู้อย่างเมื่อคราวที่แล้วที่เราออกรายการไปนะคะครั้งที่แล้วว่าถ้าเราไม่นิ่งเราจะไม่เห็นว่าเราไม่ดี
ครับ อืม
พุทธศาสนานี้ไม่ได้เน้นให้เห็นความคุณงามความดีของตัวเองแต่เน้นให้เห็น
ครับ
ความไม่ดีความเป็นบาปเป็นกรรม
อืม ครับ
ให้เห็นอกุศลที่มันเกิดในจิตใจเรา
อันนี้สำคัญกว่าใช่ไหมให้เห็นความเลวของตัวเอง
สำคัญกว่า ใช่เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เรามาเกิดในภพภูมินี้
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงจะเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหม
อืม
ซึ่งการเกิดดีเป็นเทวดาเป็นพรหม ในบริบทของพุทธศาสนามันก็เกิดอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ
แต่มันก็ยังดีกว่าเกิดเป็นคนเพราะมันทุกข์น้อยกว่า
ครับ อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยพุทธเจ้าก็เรียกรวมหมดว่ามันเป็นทุกข์เมื่อเกิดก็คือทุกข์
ครับ ครับ
เมื่อไหร่มีรูปนามขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์แหละ
ครับทีนี้จะฝึกไงให้ไม่กระโดดไปกระโดดมา
นะคะ ค่ะ
ฝึกยังไงดี
ฝึกนี่พี่ก็กระโดดข้ามขั้นฝึกก็คือเจริญสติสัมปชัญญะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้าน
อืม
พี่ไอ้ก็ศึกษาธรรมะมาฝึกจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากการที่ว่าเราเห็นก่อนว่าตัวเราไม่ดี
ครับ
ไอ้ตรงเห็นก่อนว่าตัวเราไม่ดียังต้องฝึกเลยพี่แอดค่ะ
ครับ
แล้วจะฝึกให้ดีเนี่ยมันก็ยิ่งต้องฝึกกันเข้าไปใหญ่เลย
โอ้โห ฝึกเห็นก่อน
ฝึกเห็นก่อน
ว่ายังไงจะเห็นความไม่ดีของตัวเองและยอมรับใช่ไหมครับ
คือการเจริญสติสัมปชัญญะฝึกเห็นก่อน
ครับ อืม
ว่าความไม่ดีมันเกิดขึ้นในตัวเราพอมันเห็นเร็วเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกได้ว่าอ๋อถ้าอย่างนี้ถ้าเราฝึกแล้วมันดีขึ้นนะ
ครับ ครับ
พอมันดีขึ้นเราจะเห็นอ๋อมันมีทางเนี่ยที่เราจะดีขึ้นได้ก็จะมีกำลังใจ
อืม ครับ
หรือภาษาพระท่านเรียกว่ามีฉันทะ
ครับ
อยากฝึกต่ออยากดีต่อ
อืม คำว่าดีขึ้นเนี่ยฮะบางคนบอกว่าฉันทำแล้วก็ดีขึ้นนะฉันเป็นแบบนี้ก็ดีขึ้นนะฉันเป็นอะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะคำว่าดีขึ้นต้องเป็นยังไงครับอาจารย์
เขาส่วนมากอันนี้พี่อาจจะผิดนะพี่เอาดูจากที่พี่ประเมิน
ครับ อืม
ดีขึ้นของเขาเนี่ยเขาไปมองในเรื่องของดีขึ้นทางกายภาพ
ครับ
เช่นสุขภาพดีขึ้น
อ่า
สถานะ ทางการเงินดีขึ้น
ครับอยู่ดีๆรวยโดยไม่มีเหตุผลเงี้ยเหรอ
สถานะ ไม่มีเหตุผลสถานะทางสังคมดีขึ้นได้ยศถาบรรดาศักดิ์
เออ เอาได้ตำแหน่งมาเฉยๆเลยอะไรเงี้ย
อันนั้นเขาเรียกว่าดีแบบโลกธรรมแปด
ครับ
ก็คือดีแบบ
เดี๋ยวก็เสื่อม
เดี๋ยวก็เสื่อมดีแล้วก็เสื่อม
ฮะ ครับ
แต่ดีขึ้นในความหมายของพุทธศาสนาเนี่ยคือดีขึ้นที่เห็นตัวเองชั่ว พี่พูดฟันธงนะ
อืม ดีขึ้นที่เห็นตัวเองชั่ว
ที่เห็นตัวเองชั่ว เร็ว
โอ้โหถ้ายังเห็น
เห็นเร็ว
ตัวเองดีอยู่อุ๊ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้
ผิดทางแสดงว่าปฏิบัติธรรมมาผิดทาง
โอ้โห ครับ
ปฏิบัติธรรมถูกทางเนี่ยมันต้องสะดุ้ง
ฮะ
นั่งฟังธรรมะอยู่มันก็สะดุ้ง
ครับ
ปฏิบัติธรรมอยู่ก็สะดุ้งอ้าวฉันชั่วไปอย่างนี้หรอกเหรอ
โอ้โห งี้ถามแบบคนที่อาจจะไม่ค่อยสะดุ้งแล้วมันดีกับ
ค่ะ
ชีวิตทั่วไปไหมเห็นตัวเองชั่วเนี่ยฮะมันดีกับหน้าที่การงานไหมดีกับชีวิตครอบครัวไหมมันช่วยอะไรไหมฮะ
คนเขาปรับตัวเป็นคนดีเพราะเขาเห็นตัวเองชั่วใช่ไหม
ครับ
คนจะดีขึ้นเพราะว่าเห็นตัวเองดีเนี่ยยาก
ครับ
พี่เคยพูดไปแล้ว
อืม
คือถ้าคนเริ่มจากเป็นคนที่มีราคะจริต
ครับ
คือรักตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนดีหลงในความคุณงามความดีของตัวเองเนี่ยผมทำไว้นั่นเนี่ยไอ้ตึกนี้เนี่ยมันสร้างว่าผมนะเนี่ย
อืม อืม เนี่ยมีชื่อผมแปะอยู่ด้วยต้องไปดูอะไรเงี้ย
ถ้าไม่มีผมนะเนี่ยมันไม่สร้างหรอกอย่างเงี้ย
เออ ครับ
แล้วผมทำอะไรต่อ
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าอุ๊ เราไม่เคยทำอะไรที่มันดีมาเลยเหรอในชีวิต
ครับ
เราไม่เคยหาข้าวหาน้ำให้คุณพ่อคุณแม่เราทานเลยเหรอ
อืม
เราไม่เคยพาพ่อแม่ไปรักษาไปดูแลเลยเหรอ
ครับ
มันจะเริ่มเสียใจไงความโทสะมันเกิดอะเริ่มเสียใจเริ่มรู้สึกเรานี่มันคนแย่มากทำไมเราเป็นคนไม่ดีขนาดนี้
อืม ครับ
มันจะอยากทำ
อืม
ในสิ่งที่ตัวเองชั่วไว้ไม่เคยทำเพราะนั้นพี่เนี่ยจะให้ค่าของความไม่ดีของคนมากกว่าคุณงามความดีของคนทีนี้กลับมาถึงในเรื่องของความที่อยากเป็นลิงหรือเป็นคนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันฝึกได้ตรงที่ไหน มันฝึกได้ตรงที่จิตเรา
อืม
จริงๆนะจิตมันฝึกไม่ได้หรอกพี่แอดจิตเนี่ยถ้าเราพูดในบริบทของการ สภาวะธรรมของเขาจริงๆเนี่ย
ครับ
เขามีหน้าที่รับอารมณ์
อืม
เขาเป็นตัวประธานรับรู้ทุกเรื่องตาได้ยินตาได้เห็นหูได้ยินเนี่ยเขารับรู้ทุกเรื่อง
ครับ คือนิ่งๆอยู่กลางๆอยู่พร้อมรับอารมณ์
นิ่งๆอยู่กลางๆใช่ค่ะเวลาเราพูดเรื่องจิตดีไม่ดีเนี่ยเราพูดถึง
ครับ
สิ่งที่มันเป็นคุณสมบัติที่ไปผสมกับจิต
อื
ดีหรือไม่ดีเช่นคุณสมบัติที่ไม่ดีโลภะมันเยอะโทสะมันเยอะโมหะมันเยอะเนี่ยคุณสมบัติไม่ดี
มฮะ ครับ ครับ
มันก็จะไปทำให้จิตเนี่ยออกมาเป็นจิตที่โลภโกรธหลงง่าย
ครับ อืม
แต่ตัวจิตนะมันไม่ได้โลภโกรธหลงโดยตัวมันเองมันเป็นตัวประธาน
ครับ
มัน มีเขาเรียกอะไรล่ะ tendency หรือแนวโน้มที่จะไปทำไม่ดี
อืม
ไปสั่งให้กายทำไม่ดีไปสั่งให้ปากพูดไม่ดีไปสั่งให้ใจคิดไม่ดีอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ทีนี้ในพระสูตรนี้เนี่ยถ้าเราจะเปรียบเนี่ยเราจะเปรียบว่าจิตเป็นตัวประธานก็ได้
ครับ
เหมือนเป็นประธานขององค์กร
อ๋อฮะ
องค์กรใด CEO เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ทำงานเองนะ
CEO เลยนะฮะครับ ครับใช่ใช่
ได้แต่เป็นผู้ที่
คอยแจกงาน
แจกงานสั่งงานชี้ให้คนไปทำ
คอยดูฮะ ครับ
ทีนี้ CEO เนี่ยเขาจะตัดสินใจจากอะไรตัดสินใจจากการทำงานของลูกน้อง
ครับ
ใช่ไหมคะลูกน้องมีผลงานมาให้ดูพี่อาจจะพูดในแง่นักธุรกิจใช่พอผลงานมันเห็นในกระดาษนี่มาเห็นอ้าวตรงนี้กำไรตรงนี้มันด้อยไปไอ้ตรงนี้มันเสียค่าใช้จ่ายมากไปไอ้ตรงนี้มันลดได้ไหมอะไรมันตัดสินจากตัวเลข
ฮะ ชงเรื่องขึ้นมาชงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า ครับ เอ่อ ครับ ครับ
จิตก็เหมือนกันมันตัดสินจากตัวโลภโกรธหลงที่เรามาเทียบเป็นตัวเลข
อืม ที่เหมือนกับมาผสมกับจิตอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนข้อมูลจากลูกน้องมา
มาแล้วก็มาทำให้จิตเนี่ยมัน
อ่า
โน้มเอียง
ครับ
ไปในทางที่จะตัดสินใจทำอะไร
อ๋อ ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัวโลภโกรธหลงมันน้อยแน่นอนพอมันน้อยตัวสติปัญญามันก็เกิด เมื่อกี้พี่พูดในฝ่ายลบใช่ไหมแต่ฝ่ายบวกหรือฝ่ายกุศลเนี่ยมันก็ต้องฝึกสติปัญญานี่ไม่ใช่อยู่ๆเขาจะเกิดได้เขาต้องฝึกขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม ฮะ
ถ้ามันอยู่ๆมีเนี่ยไม่มีหรอกคนบอกอยู่ๆแล้วโอ้ยฉันอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มี
ครับ
นอกจากพระพุทธองค์อยู่ๆฉันไม่อยากจะเกิดนอกจากพระพุทธองค์
ที่บอกฝึกนี่มันก็จะมาประกอบกับ CEO นี่เหมือนกันใช่ไหมจะมาประกอบกับจิตเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาประกอบกับจิต
ลูกน้องฝ่ายดีลูกน้องฝ่าย
คือมาเป็นแรงหนุนที่ทำให้เราตัดสินใจจะทำอะไร
ครับ
ไอ้การตัดสินใจจะทำอะไรจริงๆไม่ใช่ตัวจิตหรอก
ฮะ
จิตมันเป็นประธานเฉยๆมันก็ทำไปตามเขาตัวตัดสินใจทำอะไรมันก็เป็นตัวตัณหาในทางลบหรือถ้าเราจะพูดให้เพราะในทางบวกก็เป็นฉันทะถ้าอยากทำดีก็เป็นฉันทะไม่ดีก็เป็นตัณหาแต่อย่าฟังคำพี่แบบนี้เพราะว่ามันจะ
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ ครับ
ห้วนเกินไปว่าโอ้ถ้าดีฉันทะ ฉันทะไม่ดีก็เยอะแยะไป
ก็มีนะฮะ
ค่ะ
ความปรารถนาความอยากทำอะไรที่ไม่ดี
ก็เรียกว่าฉันทะเหมือนกันฉันทะมันกลางๆมันแปลว่าความชอบที่จะทำอะไร
ฉันทะได้เหมือนกัน อ๋อ ครับคืออย่าไปติดกับคำเดี๋ยวพอบอกอุ้ยฉันทะต้องดีหมดไม่ใช่อย่างนั้น
อย่าไปติดกับคำใช่จ้ะใช่จ้ะอย่างเนี้ยตัวประธานเขาก็จะทำหน้าที่ทำงานไปตามสิ่งที่ลูกน้องทำมาทีนี้ในเวลาเดียวกันเราจะรักษาตัวประธานยังไงอะ
ฮะ อืม ครับ อืม
ถ้าลูกน้องดี
ฮะ
มันก็ปกป้องประธานได้
ครับ
ถ้าลูกน้องดีมันก็คอยให้ข้อมูล
ครับ
นายดีๆ
แบบพอพี่ไก่พูดแบบนี้ผมนึกไปถึง เราดูเหตุการณ์ปัจจุบันของจริงก็ได้ฮะบางทีนายก็ดีนะแต่ไปหูเบาไปฟังลูกน้องที่ไม่ดีมันก็เลยผิดเพี้ยนไปหมดใช่ไหมฮะลูกน้องทำดีซึ่งคนภายนอกมองก็เห็นว่านี่ดีแต่นายไม่ฟังจิตไม่ฟังอย่างนี้มีไหมฮะ
ใช่ ใช่ เห็นไหม เห็นชัดเลยว่าตัวประธานหรือตัวจิตจริงๆเนี่ยไม่มีกำลังเลยนะพี่แอด
อ๋อ
ไม่มีกำลังอะไรเลยนะ
พร้อมจะถูกดึงไปไงถูกหูถูกดึงไป
ค่ะเนี่ยเป็นลิงเนี่ยเพราะนั้นมันต้องฝึกให้ดีถ้าฝึกไม่ดีมันก็จะพร้อมไปอย่างที่พี่แอดทำท่าเมื่อกี้ลิงลิงเหมือนมาก
อ๋อ ครับผม อืม ถ้าลิงลิง
ลิงลิงเลยแหละเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าผมไม่ได้เกาไงนะครับคือถ้าเกาก็ลิงก็
อย่างน้อยอย่าง ลิงลิงเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเขาไม่เป็นตัวของตัวเอง
ฮะ งั้นทำไงฮะถ้าเป็น CEO จิตเนี่ยต้องฝึกยังไงดี
ต้องเป็น CEO ชนิดที่เรียกว่ารู้ตัวว่าจริงๆแล้วเนี่ยของไม่ดีมันจะมาดึงชัดอยู่นะตอนนี้
ครับ
สมมุติว่ามีคนมาพูด หว่านล้อมพี่แอดให้ไปทำไม่ดีหรือพูดให้ร้ายคนอื่น
ครับ
คนที่เป็นประธานเนี่ยต้องจิตใจมั่นคงต้องมีปัญญาต้องมีสติเขาจึงต้องฝึก
อืม ครับ อ๋ออันนี้จะมากำกับอยู่ใช่ไหมสติปัญญาเนี่ยมากำกับอยู่
มากำกับ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นตัวสติปัญญาเขาก็เป็นลูกน้องเหมือนกันเพราะนั้นเวลาพี่ก็อยากจะพูดในแง่ขององค์กรเวลาเราเป็นนายคนเนี่ยเราก็ต้องฝึกลูกน้องออกมาทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ครับ ครับ อ่า อืม ครับ
ฝ่ายที่เก่งมีสติปัญญา
ครับ
กับฝ่ายที่เป็นคนที่รักโลภโกรธหลงเนี่ยนะ
เพื่ออะไรฮะ
ทำให้เขาสมานให้ไอ้คนทางนี้มันกลายมาเป็นทางนี้
อ๋อ เพราะในความเป็นจริงมันมีทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
มันมีทั้งสองฝ่าย
มากน้อยใช่ไหมอืม
ชีวิตมนุษย์เนี่ยเวลาเราอยู่เนี่ยเราก็จะเจอคนแบบนี้แหละ
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าสมมติเราเนี่ยไม่ฝึกตัวเองดีๆเราก็จะเป็นลิงอ่ะแหละคือวิ่งไปตามประตูต่างๆ
อืม ฮะ
ตามที่ไม่รู้ใครเป็นนายอ่ะสรุปแล้วเนี่ยไอ้ตัว
ครับ
CEO น่ะไม่ใช่นาย นายจริงๆก็คือลูกน้อง
อืม
ที่มาหลอกให้นายไปทำผิด
ครับ
ทำไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น
อืม
สังคมไทยทุกวันนี้เราก็จะเห็นอยู่ถ้าเราอยากจะทำอย่างนี้แม้กระทั่งเรารู้อยู่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
แต่ไอ้ลูกน้องที่รักเนี่ยมันไม่ให้เราทำแบบนี้เพราะถ้าเรา
อืมเชียร์ไปอีกทางหนึ่ง
เชียร์ไปอีกทาง
ฮะ
เราก็ทำตามลูกน้องได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะนั้นการเป็นนายคนหรือการเป็นประธานหรือการเป็นคนที่ตั้งจิตไว้ชอบ
ครับ
สำคัญการจะเกิดเป็นลิงหรือเป็นคนนี่มันก็อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราฝึกดีมันก็ดีกว่าคนด้วยแหละมันจะขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นพรหมด้วยซ้ำไป
ครับ ฝึกยังไงครับพี่ไก่ฝึกให้ตั้งจิตไว้ชอบฝึกให้
ค่ะ
ลูกน้องฝั่งสติปัญญาเนี่ยยังคอยอยู่ยังกำกับอยู่ไม่ใช่แล้วอยู่ดีๆสติปัญญาหายไปหายไปหายไปเนี่ยฮะ
ให้ตัวสติปัญญาเนี่ยเขาอยู่กับเราเยอะที่สุด
ครับ
อยู่ใกล้ชิดเขาเรียก associate
อืม
เขาเรียกอะไรนะคลุกอยู่กับสติปัญญา
มาคอยอยู่ข้างๆอ่า ครับ
คิดอะไรก็คิดแบบคนที่มีสติปัญญาไม่ใช่คิดแบบหลง
ครับ
เราก็ฝึกจากการเจริญสตินี่เราจะรู้ว่าถ้าสมมุติเราตัดสินใจอย่างนี้เราคิดด้วยสตินะ
ครับ
เราคิดด้วยปัญญานะ
อืม
อันไหนมันเป็นประโยชน์นะเราใช้ตัวนี้ เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่นแต่อันไหนที่เราไปเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลภโกรธหลงนี่เอ๊ะมันอกุศล
อืม ครับ แม้เราจะได้ผลประโยชน์นะฮะ
เราได้ผลประโยชน์แต่เราเบียดเบียนคนอื่นไหม
ครับ
ถ้าเราเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยประโยชน์นั้นควรได้ไหมก็เป็นประโยชน์ที่ไม่ควรได้อย่างเงี้ยก็มองถ้าสมมุติว่าการปฏิบัติธรรมมันยากนักเราก็ฝึกใช้หลักเหตุผลก็ได้ค่ะพี่อาร์ตดูเอ๊ะสิ่งที่เราทำนี่มีคนเดือดร้อนกี่คน
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราทำแบบนี้สมมุติเราไปตัดเงินเดือนคนนี้
อืม ครับ
นะคะแล้วเขาทำผิดแล้ว พ่อแม่พี่น้องเขาเดือดร้อนทั้งๆที่ความผิดมันไม่ได้เยอะอะไรมาก
อ๋อ ฮะ
เรียกมาตักเตือนพอไหมเสียประโยชน์น้อยหน่อยอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
หรือการที่เราจะขึ้นเงินเดือนคนนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมะนะที่พี่พูดในเรื่องนี้เพราะพี่เป็นนักธุรกิจ
ครับ
แล้วมันมีคนเสียใจอีกคนนึงอาจจะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำให้ไอ้คนที่ไม่ทำงานมันทำงานขยันขึ้นไหม
อืม
แล้วจะได้เงินเดือนขึ้นเหมือนกับคนคนนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ไปฝึก adjust ว่าอันไหนมันเหมาะสมในสถานการณ์ใดๆ
แต่การจะเห็นอะไรได้แบบนี้เนี่ยมัน
ต้องฝึก
อยู่ที่การต้องฝึก เป็นพื้นฐานมาให้ดีพอสมควรใช่ไหม
คือจริงๆน่ะพี่ก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกเห็นตัวเองน่ะ
ครับ
คือฝึกเจริญสติสัมปชัญญะเข้าไว้นะถ้าสมมติยังไม่รู้ตัวว่านั่งอยู่เนี่ยมันจะรู้ตัวได้ไงมนุษย์เนี่ยถ้านั่งอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเรานั่งอยู่
อืม ครับ อ้าวระหว่างนั่งเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้
ใช่แล้วเราจะไปรู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันมีเหตุมีผล มันจะเป็นประโยชน์เป็นไม่ใช่ประโยชน์ได้ไงในเมื่อเรานั่งอยู่เรายังหลงเลย
ครับ บางคนอาจจะแย้งว่าอ้าวก็ ยิ่ง CEO นะหรือใครที่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะๆยิ่งต้องโอ้โหมีหลายอย่างในหัวสมองต้องคิดต้องตัดสินใจต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ย
ก็ CEO โง่ไงเพราะว่า CEO มีเรื่องต้องทำเยอะนี่แหละพี่ถึงบอก
ครับ
CEO โง่ถ้า CEO ฉลาดเนี่ยเขาต้องทำเป็นอย่างๆงานเยอะจริงแต่งานเยอะเนี่ยถ้าจิตเขาเนี่ยเป็นจิตที่ถูกฝึกมาดีแล้วเนี่ยต่อให้งานท่วมหัวเลยนะพี่อาร์ตเขาจะจัดของเขาได้เลยว่า
อ๋อ ครับ ครับ
ตอนนี้เรื่องนี้ต้องก่อนอันนี้เรื่องนี้ก่อนอันนี้เรื่องนี้ก่อนเขาจะไม่เอามาปนกันเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องมีวาระไง
เรื่องนี้ก่อน อืม ไม่เอามาปนกันนะฮะ ครับ ครับ
เช้าประชุมเรื่องนี้กลางวันประชุมเรื่องนี้เย็นประชุมเรื่องนี้ทำแต่ละวันในแต่ละวันในแต่ละช่วงของวันเนี่ยเขาจะทำไม่เหมือนกัน
อืม ครับ ทีนี้คนไม่ใช่ CEO แล้วครับ คนที่ นึกไม่ออกเลยว่าต้องไปบริหารอะไรนี่แค่ให้เดือนชนเดือนก็แย่แล้วหรือว่าอุ้ยลูกจะมีข้าวกินไหมอะไรแบบเนี้ยฮะ
พี่ต้องอนุโมทนา
ทำไมครับ
คนที่ไม่มีภาระทางการงานวุ่นวายเนี่ย
ถึงแม้
ยิ่งต้องฝึกเลยเพราะว่าถือเป็นโอกาส
เหรอฮะ
ที่ดีที่สุด
ครับ
งานน้อยหรือเป็นคนที่ไม่มีงานทำเนี่ยงานที่ควรจะทำก็คืองานฝึกเจริญ
อ๋อ
สติสัมปชัญญะ
กลับดีอีกใช่ไหม
ดี
มีโอกาสมีเวลาที่จะฝึกได้เยอะกว่า
โอ้ยพี่แอดมนุษย์เนี่ยเขาไม่ให้ทำอะไรเยอะไอเราเนี่ยมันทำเยอะ
<laughs> ครับ
เราเนี่ยกรรมเยอะคนที่เขาไม่ได้ต้องทำอะไรเยอะเนี่ยเขามีบุญ
อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
ถึงเขาจะไม่ร่ำรวย
ครับ
ไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่เขาไม่ต้องมีปัญหาเยอะเมื่อปัญหาเขาน้อยเขามีเวลาไปปฏิบัติธรรม
อืม คำว่าน้อยเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่า ฉันว่าปัญหาฉันเรื่องใหญ่นะ ไหนเป็นหนี้เรื่องนี้ต้องไปผ่อนเงินเดือนมาก็ไปผ่อนเสร็จแล้วข้าวจะพอกินไหมต้องเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรภาระก็เยอะเหมือนกัน
ต้องย้อนกลับไปดูว่าก่อนจะผ่อนน่ะมันไม่ผ่อนใช่ไหม
ครับ เออ
ก่อนจะผ่อนนะมันไม่
ทำไมจะต้องผ่อนด้วย
ทำไมจะต้องผ่อนด้วย
เออ
ต้องย้อนกลับไปดูว่าไอ้ที่เราผ่อนอยู่นะมันจำเป็นหรือเปล่า
ครับ
มัน iPhone 5ไหมมัน Samsung Note 2 Note 4ไหม
อื ม เออ
มัน iPad เล็กใหญ่ไหมอะไรต้องไปดู
ครับ อืม
ว่าเราผ่อนเพราะอะไร แล้ว
เกินความต้องการเกินความจำเป็นไหม
มันเกินความต้องการไหมใช่ค่ะอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ อ๋อ
พอเราหันกลับไปดูเราจะเห็นอ้าวไม่จำเป็นนี่
ครับ
พี่นะพูดได้เพราะว่าจริงๆพี่เคยใช้เงินมาก่อน แล้วพี่ก็เห็นว่าไอ้การใช้เงินกับการไม่ใช้เงินบางทีการไม่ใช้เงินมันมีความสุข
อืม ครับ
มันสนุกกับการที่เราจะ ใช้คำว่าเล่นแร่แปรธาตุก็ได้สลับสับเปลี่ยนอันนี้อ้าวมันก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้วนี่
อืม ฮะ ครับ
เอาอันนี้ของอันนี้เราไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้เราอันนี้มาใช้เอาผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม ครับ
พอมันมีชีวิตแบบนี้เราจะเริ่มเห็นคุณค่าแล้วว่าอ้าวมันไม่รกรุงรังนี่
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายเงินมากมายอะไรเราก็มีชีวิตของเราดำเนินไปได้
ครับ
ในแต่ละวัน
ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยนะฝึกเห็น
ค่ะ ฝึกเห็น
รู้ตัวเห็นตัวเองรู้ตัวเห็นความ ไม่ดี
ในตัวเอง
ในตัวเอง
เห็นความอยากได้สำคัญที่สุดนะโลกของยุคเขาเรียกยุคอะไรล่ะยุคบริโภคเนี่ยพี่ไม่อยากจะพูดยุคไอทียุคอะไรยุคไหนมันเหมือนกันหมดละ
ครับ อืม ครับ ฮะ บริโภคนิยมบริโภคบริโภคนิยมเนี่ยฮะ
นิยมบริโภคบริโภคนิยมเนี่ย
ครับ
มันไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันไปมองข้างนอกไงคนอื่นเขามีเราก็ต้องมีบ้าง
อืม อ่า แล้วทุกอย่างมันจะเน้นไปทางให้เรามีไม่งั้นเดี๋ยวอายคนอื่นไม่ทันคนอื่นช้ากว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ มันก็จะมีของมือสอง
ครับ
นะคะอยากจะมีเหมือนเขาแต่มันมีไม่ได้มันก็ต้องยอมไปใช้มือสอง
อืม หรือของปลอม
ของปลอมเดี๋ยวนี้เขาไม่ปลอมละเขาใช้ของมือสองกันอย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่จะแบบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ฮะ ครับ อืม ครับ
นอกเหนือจากธรรมะแต่เป็นเรื่องที่คนที่ศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนาฝรั่ง เขาอยากจะมาทำวิจัย คนเอเชียไม่ใช่คนไทยเท่านั้น
ทำไมฮะ
ทำไมคนเอเชียถึงต้องมีของ ที่เป็นแบรนด์เนม
อืม
มีหน้ามีตา มันเป็นศาสนาชนิดหนึ่งหรือเปล่า
เหรอฮะโอ้โห โอ้
ศาสนาของความ ของผู้บริโภค
ครับ
จ้ะ
อือหืออ้าวแล้วถ้าเราฝึกแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่จะบอกว่าเราเริ่มเป็นคนแล้วนะความเป็นลิงเราน้อยลงแล้วนะ
ค่ะ
อะไรเป็นตัวชี้วัดอะไรบอกได้บ้าง
พอมันนิ่งเนี่ยมันจะเห็นไงจ๊ะว่าจริงๆอ้าวไม่ค่อยกระโดด
ครับ อืม
ไม่ค่อยกระโดดไม่กระโดดก็ธรรมชาติของลิงก็จะค่อยๆลดไป
ครับ
เมื่อไหร่ไม่กระโดดมันก็นั่งเฉยๆ
ครับ
พอนั่งเฉยๆมันก็เป็นคนที่มีสมาธิ
เทียบกับของเดิมได้ไหมฮะว่าเดิมเคยกระโดดอุ๊ย ที่นี่ sale
ใช่ซาเล่ซาเล่
up to 80%อะไรต้องไปอะไรเงี้ย
ค่ะเมื่อไหร่เห็นซาเล่มอยู่ไม่ได้ใจมันร้อนเร่าเพราะนั้นอะไรนะ
ฮะ ครับ
midnight sale อะไรต่ออะไรเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
อืม ฮะ
ถ้าสมมุติยังสามารถที่จะนั่งอยู่เฉยๆได้ไม่กระโดดไปซื้อเนี่ย
ครับ
ดีขึ้นเนี่ยถ้าเริ่มหันกลับมามองเอ้ายังไม่ได้จำเป็นอีกเริ่มดีขึ้นอย่างนี้นี่พี่พูดแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรประยุกต์มากเลยนะเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นว่า
ครับ ฮะ
คนเราเนี่ยจิตมันจะไม่เป็นลิงเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆกลับมานิดนึงตรงธรรมะก็คือว่า
ครับ อืม
ถ้าสมมติมันไม่นั่งเฉยเนี่ยมันไม่มีสมาธิ
ครับ
ถ้าสมาธิเขานั่งรองบ่อนอยู่ไอ้ตัวประธานตัวนี้เนี่ยอยู่ด้วยสมาธิเนี่ย
อืม
เขาจะมองเห็นตามความเป็นจริงหมดเลยว่าอันนี้จำเป็นอันนี้ไม่จำเป็น
อืม ครับ
ขั้นการเจริญสติสัมปชัญญะตัวมันเองเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยมันได้แต่กั้น
ครับ
แต่มันยังไม่เป็นตัวสมาธิที่จะทำให้เห็นประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์
อืม สมาธิที่ว่าใช่สมาธิแบบนั่งนิ่งๆแล้วนิ่งสมาธิ
จะทำยังไงก็ได้
เหรอฮะ
ถ้าบางคนเขาจะนั่งนิ่งก็นิ่งไปเพราะว่า
ครับ
บางคนเขาอาจจะต้องการอย่างนั้นเขาถึงจะนิ่งได้
อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติในพระพุทธศาสนาจริงๆไม่ต้องนิ่ง
อืม
นั่งลืมตาเนี่ยก็นั่งคิดไปก็ยังได้เลย
ครับ
มันก็จะเห็นทีนี้ไอ้ตัวที่มันจะบอกว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์อรรถประโยชน์หรือไม่เนี่ยมันเป็นตัวของสัมปชัญญะเป็นตัวปัญญา
อ๋อ ครับ
สมาธิเนี่ยเขาต้อง จับให้มันอยู่ก่อนมีสติแล้วเห็น
อืม
มองเห็นมันต้องน้ำนิ่งๆแล้วเห็นพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มบอก ใช่หรือไม่ใช่ควรหรือไม่ควรไอ้ควรหรือไม่ควรเนี่ยเป็นตัวปัญญา
อืม อืม หลายคนคงจะ นึกสภาวะหรือนึกเหตุการณ์อย่างนี้ออกเพราะบางคนก็มีเนี่ยไปนั่งนิ่งๆแล้วอยู่ดีก็เห็นอะไรที่มันเหมือนทะลุปรุโปร่งอะไรแบบนั้นใช่ไหม
จ้ะ
มันชัดเจนขึ้นมาเลย
ชัดเจนขึ้นมาแล้วมันโล่งด้วยนะ
ฮะ ครับ
อ่ะบางทีมันที่พี่บอกไม่โล่งหมายความว่า
อืม
เดินออกมาละไอ้ซาเล่เนี่ยโอ้ยเสียดายทำไมไม่ซื้อก็ไม่รู้อะ
ครับ อืมตัวนั้นนะ
มันลดตั้ง 50% อันเนี้ยคือมันไม่เห็น
อ่าครับ
มันแค่ตัดใจ
ครับ
แต่มันยังอยากได้อยู่
อืม
แต่ถ้าคนที่เขามีสมาธิเขาเห็นโล่งไปเลยเนี่ยแล้วเขามีปัญญาด้วยว่าอ้าวมันไม่ต้องจำเป็นต้องเสียเงินเนี่ย
ครับ
เงินมันยังจะเอามันบูดที่ไหนล่ะสตังค์อะ
ครับ
มันไม่บูดนี่
อืม
เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นอย่างนี้เขาก็จะมีจิตที่โล่ง
ครับ
พอฝึกบ่อยๆพอโล่งเนี่ยจิตมันจะไปเจอความโล่งไอ้ตัวประธานนี่เขาจะเจออ้าวอีนี่มาหลอกฉัน
อืม ครับ
ไอ้ลูกน้องคนนี้ไม่ดีไอ้นี่มันทำให้ฉันดีขึ้นมันก็จะเริ่มฝึกฝนไอ้ลูกน้องตัวที่มันดีทำให้เราดีขึ้นเนี่ยมากขึ้นพอฝึกมากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาจะกลายเป็นคนที่แบบว่า
อ๋อ ครับ อืม
อยู่ได้ด้วยตัวเขาเองก็เป็นจิตที่ปกติอะคำว่าปกติก็คือเป็นคนที่มีศีลคนมีศีลนี่ไม่ทำผิดนะทางกายวาจาใจคนมีศีลทีนี้ไม่ต้องฝึกแบบชนิดยากแล้วศีลมาสมาธิก็มาสมาธิมาปัญญาก็มา
ครับ อืม ครับ ครับ
ปัญญาก็เกิดก็จะมีชีวิตอยู่แบบคนมีคุณภาพ
อืม
ตัวหอมเลยนะพี่อาร์ตอันนี้พี่ตัวหอมนะพี่
ตัวหอม ต้องอาบน้ำไหมฮะ
ไม่ต้องอาบน้ำตัวหอมนะพี่จะบอกให้คนมีศีลเนี่ยเป็นคนที่แบบเนื้อตัวหอม
<laughs> จริงเหรอ เนื้อตัวหอมใครครับใครๆก็อยากมาใกล้ใช่ไหมฮะ
หอมทั้งกายภาพ หอมทั้งไม่ใช่ทางกายภาพทั้งนามธรรม
โอ้โห ครับ ไม่ต้องใช้น้ำหอมนะฮะ
ไม่ต้องใช้น้ำหอมคือคนที่ตัวหอมก็คือคนอยู่ใกล้แล้วเขาไม่รู้สึกอึดอัด
ครับ ฮะ
อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
เด็กอะเด็กๆอะที่ไม่ได้รับอาหารเยอะแยะแล้วยังไม่มีโลภโกรธหลงเยอะตัวเขาหอม
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ตัวเขาหอมเพราะว่าจริงๆเขา คือมันทั้งด้านกายภาพและนามธรรมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ พอฟังบอกว่าใจที่โล่งโปร่งอะไรแบบนี้ถ้า
ค่ะ
ใครเคยสัมผัสสภาวะนี้จะคงจะนึกออกแล้วมันจะรู้สึก เป็นความรู้สึกที่ดีมากความโล่ง
เวลาพี่เหลือนิดนึงนะพี่จะพูดถึงว่าไอ้คนโล่งเนี่ย
ครับ ฮะ
ฝรั่งเขาไม่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเรานะ
ครับ
แต่เขาสนใจปฏิบัติธรรม
อืม
เขาบอกเขานั่งใกล้คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขารู้สึกได้เลย
ฮะ
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยข้อมูลน้อยไงเขาปฏิบัติเฉยๆไปเลยข้อมูลก็น้อยเขาบอกเขานั่งปุ๊บเนี่ยพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพอนั่งปุ๊บเขารู้สึกได้เลย
อื ม ครับ อืม ครับ
อย่างเงี้ยเห็นขนาดนี้นะพี่ถึงบอกว่าตัวหอมไงก็คืออาจจะไม่ได้หอมทางด้านเคมี
อืม ครับ ฮะ
นะแต่มันหอมในลักษณะที่ว่า โอ้มันสดชื่นจัง
ครับ
กลิ่นดินกลิ่นโคลนเนี่ยเวลาที่ฝนตกใหม่ๆ
ฮะ ฝนตกใหม่ๆ
หอมไหมเนี่ยหอมเพราะว่ามันบริสุทธิ์ไง
หอมฮะ ครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะตัวหอมแล้วก็โล่งนะครับหอมโล่งหอมโล่งกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเนื้อหาของรายการทั้งหมดในวันนี้ครับเจียดเวลาหาสุขท่านผู้ชมชอบแล้วก็อยากที่จะชมต่อก็พบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับหรือที่เว็บไซต์ครับ www.เจียดเวลาหาสุข .com ในนั้นจะมีตอนหลังๆที่ออกอากาศไปแล้วตอนก่อนหน้านี้ที่ออกอากาศไปแล้วให้ย้อนชมกันด้วยส่วนถ้าใครเล่น Facebook ก็ Facebook ของคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor ก็ add friend กันได้นะครับหรือถ้าวันอาทิตย์ครับสะดวกที่ Benz Thonglor ก็จัดศึกษาและปฏิบัติธรรมครับ 027148888 สอบถามกันได้ว่าเดือนนี้มีวันอาทิตย์ไหนบ้างท่านจะมากี่ท่านสำรองที่นั่งฟรีเช่นเคยครับเวลาของรายการหมดแล้วครับพบกันใหม่กับเจียดเวลาหาสุขคุณไก่เจตสุภา Benz Thonglor และผมชัยวัฒน์อนุตรกุลชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ